ลองขูดได้เลยครับ
เฮ้ย
คัตเตอร์เจาะได้เลยครับ
กินอะไรเยอะแยะโอเค
พี่ปัญญา
เปิดฝาไอ้บ้า
พี่ปัญญาสว่านมาป่ะ
เฮ้ยผมยังไม่
เพราะสว่านทะลุ
เนี่ยเอาเอาคัตเตอร์เจาะได้เลยครับ
มันปล่อยไปตรงๆจะเป็นไงไหม
ของจริงเหรอเนี่ย
ปล่อยได้ครับ
ลองดูลองดูลองลองลองระวังระวังระวังกระเด็นโดนตัวนะปล่อย
ระวังนะครับหนึ่งสอง
โอ้ยถ่ายถ่ายถ่าย
เป็นไหม
โทษนะมันกันตกด้วยป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวจบยังไงครับ
แล้วจะว่าได้หยิบผิดด้วยเดี๋ยวแม่งหยิบผิด
ข้างหลังมันจะพังก่อน
ข้างหลังมันจะพัง
ก่อนกระจก
ผิดไปแล้วรอบนึงคือไอ้ประเด็นที่แบบประเภทอย่างเมื่อไอโฟนเนี่ยผมก็เคยไม่กระจกแตก
ความคมของ
กระจกโดนเม็ดทรายเนี่ย
ขอความกรุณาอย่าหันคอมากนะคะพี่
ทำไม่ทันแล้วอ่ะ
โอเค
เขาบอกว่ากระจกคน
ผมว่านะ
พังนะ
ผมว่าแค่นี้ไม่แตกก็สุดยอดเลยนะ แค่นี้ไม่แตกก็สุดๆแล้วเนี่ย น้ำขอรูปหน่อยได้ไหมฮะ
รูปได้เลยครับ
เออเฮ้ย
เปิด
ไม่มี
เปิดได้อยู่
ความรู้สึกสาก
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้คือร้านฟิล์มคงไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจอ่ะเพราะว่าเขาจะขายฟิล์มไม่ได้
เน้นเลยนะ
อืม
ไม่มีรอยอ่ะ
อะไรจะขนาดเอาคัตเตอร์เจาะได้เลยฮะคมๆเนี่ยเคาะ
ดูมีดอันนี้น่ากลัวมาก
ขอขอมีดอันนั้นอีกทีได้ไหมทิ้งดิ่งเอา
ทิ้งดิ่งแล้วทิ้งดิ่ง
พี่บอลอีกทีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอขอเปิดจอด้วย
มี
พี่บอล
เป็นร้อยจอพี่บอลขอเปิดจอด้วยฮะมันจะได้ดูซาดิส
เปิดจอเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมีดนี่มีดจริงไม่เชื่อลองกรีดมือตัวเองดูก่อน
อ่ะพร้อมไหมหนึ่งสอง
โอ้ย
ถ่ายทันไม่ใช่
ต้องถ่ายวิดีโอ
หนึ่งสอง
เฮ้ยมันหันมาทางนี้เว้ยเฮ้ยพี่เดี๋ยว
พี่บอลขอ
มันหันมาทางนี้เว้ย
โทษขอโทษนิดนึงเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาเปรียบเทียบดูว่าอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอ
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงอ่ะ
เอาก็มันกอริลลากราสอ่ะ
คุณนัทเข้ามาเห็นก็คงไม่ไม่ดีใจ
โอ้ยลิงปะทะมังกร
ก็มันกอริลลากราสอ่ะเป็นลองปะทะดูเล่นๆก็มันก็ไม่เป็นไรนะ
อย่าลืมดูนะคะว่ามีคำตอบอะไรอยู่รอบๆหรือเปล่านะคะเผื่อจะ
มีไหมมีรอยไหม
เผื่อจะเผื่อจะได้รับเครื่องไปในด่านต่อไปนะคะ
อ๋อการ์ทูใช่ไหม
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
นี่ดีกว่านี่
โอ้โหเฮ้ย